สวัสดีนะทุกคน อยู่กับช่อง Sunplay LAC Channel Studio วันนี้เราจะพามาดู Easter egg กับป้าย ป้ายโฆษณารูปเป็ดนั่นเองนะ คอยสันบอกไว้เลยนะว่า จะเห็นจากคลิปคลิปฝรั่งเนี่ยจะเห็นเขาบอกว่าการโทรตามป้ายเนี่ยก็คือจะเห็นเขียนไปว่า หกร้อยหกสิบหก ดอลลาร์เขาบอกว่าโทร หกหกหกในการ <coughs> โทรหกหกใช่ไหมจะเจอ Easter egg จะคือจะลองทำตามฝรั่งละ มันจะมี Easter egg อย่างหนึ่งที่จะมีเสียงเหมือนเป็ดนั่นเองนะเนี่ยเห็นไหม ทุกคนเคยโทรหาเป็ดกันไหม นั่นแหละนะเนี่ย จะเป็นรูปเป็ดเนี่ยให้เราพิมพ์ตามเลขหรือว่าตามเบอร์โทรนั่นแหละนะ เดี๋ยวจะพิมพ์ให้ดูเลยนะให้เกิดทุกคนไม่เชื่อนะ จะเป็นการโทรหาเป็ดนะเออ อ่ะเบอร์โทรเดียวกันเลยนะเดี๋ยวจะโทรไปดู อันนี้จะสั้นนิดนึงนะขอโทรมาอีกทีนึงฟังดูนะ ทุกคนเห็นไหม โทรโทรเสียงโทรไปตามเบอร์ไปแล้วเนี่ย จะจะเป็นการโทร โทรหาเป็ดจริงๆนะ ก็คือฉันจะว่าเอ๊ะมันคือเสียงอะไรเนาะ ฉันก็เลยฉันรู้ละอ้าวนี่เสียงเป็ดนี่นะ เห็นไหมเนี่ยรูปเป็ดเนี่ยอุ้ยเสียวตก เห็นไหม เนี่ยโอ้เขาว่าคอ not อะไรสันอ่านไม่ออกไอ้สันยังไม่รู้นะสันจำไม่ได้นะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยบอกทีนึง เนี่ยบอกว่าให้โทรหกหกหกเนี่ย เนี่ยเห็นไหมรูปเป็ดเนี่ย ทุกคนลองโทรไปกันดูนะมันตลกดีนะ สันทำอีกครั้งหนึ่ง โอเค ฟังนะ เห็นไหม เสียงเป็ดจริงๆนะถ้าทุกคนไม่เชื่อทุกคนคิดว่าเอ้ยซันใช้ใช้สูตรหรือเปล่า ใช้สูตรในการ ใช้มอดไปการโทรหาเป็ดหรือเปล่าไม่ใช่นะทุกคน คืออย่าคิดแบบนั้นนะซันลองโทรแล้วมันได้จริงนะทุกคนอย่าคิดแบบนั้นนะ ถ้าไม่เชื่อลองโทรไปกันดูนะพิมพ์ไปว่าหกสามตัวนะอย่าเกินสี่นะอย่าเกินสามนะ ถ้าเกินสามนี่จะไม่มีนะเดี๋ยวถ้าไม่เชื่อนะเดี๋ยวดู อันนี้หกสี่ตัวนะ นี่โทรละ แย่ไหม จะโทรสี่ตัวไม่ได้ต้องโทรสามตัวเท่านั้น ถ้าทุกคนไม่เชื่อก็ ลองไปโทรกันดูเลยนะ เฉพาะในเกมและชีวิตจริงอย่าโทรอย่าโทรดีกว่าของจริงอ่ะ โทรในเกมเท่านั้นนะเนี่ยเกม แอล เอ ซี เนี่ยพาไปดู Easter egg ของป้ายโฆษณาเป็ดอันนี้นะ โอเคทุกคนก็ลองไปโทรกันดูนะมันตลกดีนะเป็นเสียงเป็ดร้องไงโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Sunplay LAC Channel Studio แล้วฝากแชร์คลิปนี้กันเยอะๆเลยนะ ถ้าเกิดสำหรับใครที่เล่น แอล เอ ซี เนี่ยก็โทร โทรหาเป็ดอันเนี้ยก็ พิมพ์ตามไปนะ หกหกหก สามตัวนะในเกมนะ ใครที่เล่น แอล เอ ซี เนี่ยก็โทรไปหกนะหรือว่าเพื่อนใครเนี่ยก็ที่เล่น แอล เอ ซี เหมือนกันเนี่ยก็ลองลองบอกเขาอยู่นะว่า เฮ้ยช่องช่องซันเนี่ยก็บอกว่า ว่าถ้าโทรหกหกหกสามตัวเนี่ยจะเป็นการโทรหาเป็ดนะ ถ้าเพื่อนเขาไม่เชื่อก็ลองให้ลองโทรดูนะ โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนโอเคงั้นเจอกันคลิปต่อไป